เห็นปะ มันมันแบบเต็มตัว มันเป็นปู ไอ้ตัวผู้จ้ะ เห็นปะ มันมัน ไปจ้ะทุกคน ปูแบบเต็มกระปุกเลยจ้ะทุกคน เจ็ดร้อยกรัม เน้นๆจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน มาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็สิพาทุกคนมาลองกิน ปูนาน้ำใสดองน้ำปลากวนจ้ะทุกคน เจ้าดังใน TikTok เนาะค่ะเนาะ สิมาลองกินเบิ่งว่าของเพิ่นแซ่บอยู่บ่จ้ะ เห็น เห็นเขารีวิวกันเยอะมากปูดองอันเนี้ย อืม กิน นุชก็มีตำซั่วเนาะ สามารถกินกับตำซั่ว ปู เอ้ย ตำซั่วปูดองนี่แหละจ้ะ นุชก็ไปซั่วซั่วใส่น้ำกัน แซ่บแห้งจ้ะ นุชซิมเบิ่งแล้ว เนื้อปูคือหวานมากอะ ไม่เค็ม แล้วนุชก็มีอันนี้น้ำจ้ะ ป่นปูนาเด้อจ้ะเด้อ นุชชิมดูแล้ว อือ คือแบบนัวมาก แบบรสชาติไอ้ รสชาติแบบบ้านเฮาเลยอะ แบบ นัวแซ่บ เผ็ดนิดๆจ้ะทุกคน แล้วก็ผักมันก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้ะ ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆน้ำกัน มาลองกินไปพร้อมๆกันเลยจ้ะทุกคน คือแบบว่าปูเขาคือแบบมีมันทุกตัวเลยนะ มันมีมันทุกตัวจริงๆ เพราะว่านุชก็แกะไปแล้ว สามสี่ตัวแล้วเนาะจ้ะเนาะ นุชก็ลองเบิ่งว่าแกะ เอ้ย เขาบอกว่ามีมันทุกตัว นุชก็ลองแกะดู ไอ้แกะดูจ้ะ เบิ่ง เห็นไหม มันมัน มันมันเยิ้มๆเลย ขอกินมันมันก่อน อืม อืม มันมาก อร่อย ซีโบอวยเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ขอรีวิวตามความจริงค่ะ แต่ปูเขาคือแบบอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เนื้อปูแบบหวานน่ะ น้ำยำ น้ำ ไอ้น้ำยำวะซะ <laughs> นึกก็ว่าผิดถูก น้ำดองของเขาคือแบบว่าบ่เค็มเลยจ้ะ บ่เค็มเลย เค็มแบบ ปลายลิ้นน่ะ เค็มนิดๆ แล้วก็นัว นัวหวานจ้ะ อืม อร่อยมาก อืม มันอร่อยจริงๆจ้ะทุกคน แล้วปูของเพิ่นน่ะมีอย.นำเด้อจ้ะเด้อ ผ่านแบบ เขาส่งตรวจพยาธิอะไรแบบเนี้ย ใน ในห้องแลบเนาะจ้ะนะ ผ่านแบบเขาบ่เห็นพยาธิในตัวปูเลยจ้ะ อืม อืม ปูเนี่ยเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงในน้ำนะเห็นไหมแกะคือแบบว่ามีมันทุกตัวเลยจ้ะ ปูของเขาเลี้ยงในน้ำใสนะคะ น้ำใสสะอาด แบบบ่มีพยาธิ อืม ผ่านผ่าน มันแซ่บอีหลีจ้ะทุกคน ไปลองหาซิมเบิงกันว่าคันว่าบ่เชื่อนุชนะลองลองไปซิมเบิงจ้ะทุกคน เนี่ย ปูนาน้ำใสดองน้ำปลากวน เจ้านี่เลยจ้ะทุกคน คืออะไรนะ ไอ้ร้านไอ้ Crab House แซ่บ อือหือ อืม มันอร่อยจริงๆ มันมีความมันๆ หวาน เค็มนิดๆปลายลิ้น แซ่บ อืม เอามายำ เอามาตำ หรือเอามากินแบบใส่น้ำจิ้ม seafood แบบนี้ก็ได้จ้ะทุกคน อืม อืม มาลองขอลองไอ้ลาบปูนาเนาะจ้ะเนาะนุชซิมไปแล้วนิดนึง ซิมแบบซิมหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ยังบ่ได้กินแบบคำใหญ่ๆนุชสิคุยให้ทุกคนเบิ่งจ้ะ ชิมคำใหญ่ๆให้ทุกคนดูเบิ่ง เห็นบ่ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ รสชาตินี่ อร่อยมาก นัวมากจ้ะทุกคน อืม อืม ใครอยากตามเด้อนุชสิไอ้นั่นไว้ ลงลิงก์มาให้เด้อจ้ะเด้อในใต้คลิป ไผบ่เชื่อนุชก็ลองไปสั่งเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บแฮง โอ๊ย เนี่ยปูมันสดมากเลยนะ แกะยังไม่ออกอ่ะ อืม แซ่บ อืม ขออภัยด้วยจ้ะที่ว่า คันว่ามีฉากเอาเปลือกออกหลาย เพราะว่าปูเนาะจ้ะปูมันเนื้อ มื้อน่ะมันก็บ่ค่อย ค่อยหลายแต่กาบมันก้างมันหลาย อร่อยอืม ส่วนตัวนุชชอบกินปูนาอยู่แล้วเนาะ อืม มันมันทั้งนั้นเลย อืมครับ อืม อร่อย นุชตำ ตำไส้ตำซั่วแบบบ่เอาเปลือกออกจ้ะ เดี๋ยวแกะให้ดู เห็นปะ มันมันแบบเต็มตัวมันเป็นปูไอ้ตัวผู้จ้ะเห็นปะ เป็นปูตัวผู้แต่ว่ามีมันทุกตัวเลย แซ่บแห้ง อืม มันมัน มัน ไม่เค็ม แซ่บแห้ง อยากจะพันขนมจีน เห็นบ่เห็นบ่ ไปจ้ะทุกคน อืมอร่อยห้าง กินแบบไหนก็อร่อยค่ะถ้าของอร่อยอะเนาะ อืม มันมัน มัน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  มันผู้ชอบพูดแต่มันมันมันปูจ้ะทุกคน คือมันแน่นอะ ไม่คาวเลยจ้ะ ปูของเขาคือไม่คาวเลยนะ หอมหวานมากอะหอมหวานน้ำปลาน้ำปลากวน อืม อืม อืมอืมอร่อย ข้าวเหนียวมาจ้ำมันมันเบิ่งดิ ขอเอาข้าวเหนียวออก เสียงดัง เอาไว้เท่าไรละไปอืมเอาไว้นี่หมด จะจ้ำมันปู ข้าวเหนียวจ้ำมันปู อร่อย กลมกล่อมมาก ปูของเขาอะสะอาดมากจริงๆนะ สะอาด มันมีมันมีทรายมันมีดิน ติดมาในตัวปูเลยจ้ะ มันสะอาดจริงๆอ่ะมันไม่มีพยาธิเลยนะ เพราะว่าเขาไอ้นะนุชเชื่อเขาเนาะเพราะว่า เชื่อ เขามีใบทุกอย่างอ่ะใบแบบ เอาส่งไปตรวจลงตรวจเล็บอ่ะ อืม แบบว่า อืมมันมัน คือหลายแน่นอนจ้ะเนาะมันแซ่บแห้งแซ่บอีหลี เป็นแต่มัน มันปู มา หอมมาก แซ่บ อืม ขออภัยจ้ะทุกคน คุยตำซั่วเข้าไป เราตำใส่ปูเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม มัน นั่งกินได้ทั้งวันน่ะปูแบบเนี้ย มันแซ่บ ลาบปูของเขาคือหอมนัวมาก อันนี้เป็นตัวเมีย เห็นมันมันบอก มันมาก มันปู เห็นไหมจ๊ะ อร่อย ขออนุญาตเลอะเทอะในจักหน่อยเดี๋ยวจำมันเนี่ย มันเยอะมาก อู้ กินไปกินมากก็เริ่มอิ่มค่ะทุกคน แซ่บมาก บกเค็ม ปูสะอาดทุกตัว มีมันทุกตัว อืม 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 อร่อยมาก หยุดกินบ่ได้จ้ะมันแซ่บแฮง อืม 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 กระดองอีปู นี่จะเอาไว้เล่มทีหลัง แซ่บแห้งแหม บ่อยากหยุด แต่ก็อิ่มแล้ว เห็นบ่มัน มันทุกตัวบ่ได้โม้เด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้อ คันอยากฮู้ อยากลิ้มรสได้อยากลิ้มรสชาติเนี่ยอยากลองรสชาติแบบเขาเลยอยากลองอ่ะจ้ะ โอ้ยเว้าก็ลิ้นติด ลิ้นลิ้นติดขัดอยู่เนาะอืม เบิ่งมันแบบทุกตัวเลยจ้ะ สั่งเด้อเด้อจ้ะนี่น่ะที่ฟาร์มไอ้ Crab House เห็นบ่ อืมอืม อิ่มแล้วจ้ะทุกคน กินไปบักหลายหนึ่ง ปูเพิ่นน่ะแซ่บแซ่บอันนี้ลาบเพิ่นก็แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆจ้ะทุกคน ปูแบบดองเพิ่นดองบ่เค็มเนาะสะอาดแบบบ่บ่มีพยาธิไผ บ่เพราะเขาจะ ส่งไปตรวจในห้องแล็บเนาะค่ะเนาะทุกตัวอะคิดว่าทุกตัวว่าทุกทุกการผลิตของเขาอะเขาก็คงสิส่งไปตรวจสอบตลอดน่ะ อืม แซ่บแฮง สะอาด เหมือนเหมือนแก สะอาดข้างในอะจ้ะเหมือนเขาเขาแกะตัวตัวปูไปล้างไปทำความสะอาดเนาะแต่บ่บ่แม่นจ้ะ ปูยังเป็นตัวอยู่แต่ว่าข้างในน่ะสะอาดมากเพราะเขาเลี้ยงในน้ำใสเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงในน้ำใสเลี้ยงในน้ำสะอาดจ้ะ ไปแล้วจ้ะทุกคนจังใดหนูก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย